สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูในกิจกรรมเสริมประสบการณ์สองในหน่วยผักสวนครัวริมรั้วนั่นเองค่ะ จากคลิปวิดีโอแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อคลิปวิดีโอสองกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามารู้จักขั้นตอนการปลูกกันเลยค่ะ หนึ่ง การคัดเมล็ดพันธุ์ให้ดี เลือกเมล็ดพันธุ์ที่มีรูปร่างอวบแน่น ไม่มีตำหนิ และยังต้องเป็นเมล็ดที่สมบูรณ์เท่านั้น นำเมล็ดที่ได้มาไปผึ่งให้แห้ง ก่อนนำไปปลูก ไม่เช่นนั้นต้นกล้าจะไม่งอกนั่นเองค่ะ สอง เตรียมพื้นที่สำหรับการปลูกฟักทอง หาไม้หลักมาปักเล็กๆ ที่ปลูกให้หนาแน่น เพื่อให้ต้นฟักทองเริ่มงอกออกมาภายใน เจ็ดถึงสิบ วัน แล้วใช้เชือกโยงไปผูกติดกับรั้วบ้าน และทำเป็นสุ่มเตี้ยๆก็ได้ค่ะ แต่ที่สำคัญพื้นที่การปลูกฟักทองจะต้องมีแสงแดดที่ส่องถึงด้วยนะคะ สาม เตรียมดินและปุ๋ยให้พร้อมปลูก ดินที่ใช้ปลูกจะเป็นดินล้วนปนทราย ระบายน้ำได้ดี ดินมีความชุ่มชื้นในอัตราที่พอเหมาะพอควร และยังผสมปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักเติมลงไปด้วย จากนั้นขุดหลุมหย่อนเมล็ดให้ลึกลงไปประมาณ สองถึงสี่ เซนติเมตร หย่อนเมล็ดลงไปหลุมละสามเมล็ด จากนั้นกลบดิน รดน้ำให้ชุ่มแต่อย่าแฉะและคลุมด้วยฟางเพื่อช่วยการกักเก็บความชื้นนั่นเองค่ะ สี่ ถอนต้นอ่อนที่อ่อนแอออกไป เมื่อฟักทองเริ่มงอกใบขึ้นภายใน เจ็ดถึงสิบ วัน หรือเห็นว่าเริ่มมีใบประมาณสามใบ ให้จัดการถอนต้นที่อ่อนแอทิ้งไป และเหลือต้นที่แข็งแรงไว้เพียงแต่ต้นเดียวเท่านั้นค่ะ ห้า รอเวลาเก็บเกี่ยว ต้นฟักทองจะออกดอกช่วงเวลา หนึ่งถึงสอง เดือนหลังปลูก โดยจะมีดอกตัวเมียลักษณะบานกว้าง และดอกตัวผู้ลักษณะยาวตรง ภายในต้นเดียวกันค่ะ ดอกตัวผู้จะล่อให้แมลงมาผสมพันธุ์เกสรระหว่างดอกค่ะ จากนั้นเพียงไม่กี่สัปดาห์ฟักทองก็จะค่อยๆออกมาเป็นผลเล็กๆ เล็กๆ เล็กๆ ใต้ดอกตัวเมียให้เราเห็นนั่นเองค่ะ หัวข้อ สิบ ประโยชน์ของฟักทอง มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ หนึ่ง ฟักทองเป็นหนึ่งในผักสีเหลืองออกส้มที่บำรุงสายตาและรักษาสายตาได้นั่นเองค่ะ สอง มีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยลดความเสี่ยงการเป็นโรคมะเร็งอีกด้วยนะคะ สาม บำรุงผิวพรรณให้เต่งตึงชุ่มชื่นชะลอริ้วรอยเหี่ยวย่นนั่นเองค่ะ สี่ เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของตัวเราด้วยนะคะ ห้า ลดระดับน้ำตาลในเลือด ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และยังป้องกันโรคเบาหวานอีกด้วยนะคะเด็กๆ หก ไขมันน้อย น้ำตาลน้อย กากใยสูง จึงเหมาะเป็นอาหารสำหรับคนลดน้ำหนักนั่นเองค่ะ เจ็ด ป้องกันโรคหลอดเลือด และโรคหัวใจค่ะ แปด ช่วยในเรื่องขับถ่ายทำงานอย่างเป็นปกติจากกากใยที่มีอยู่สูงนั่นเองค่ะ เก้า ช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อหลังออกกำลังกายด้วยนะคะ สิบ ช่วยป้องกันการเกิดโรคนิ่วด้วยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่ได้รับความรู้ที่คุณครูได้นำมาให้เด็กๆภายในวันนี้ สนุกไหมคะเด็กๆ ถ้าสนุกอย่าลืมติดตามคลิปวิดีโอกดไลค์กดแชร์ในคลิปถัดไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะเด็กๆ